สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Prasit Channel อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาเปิดอุปกรณ์สำหรับการทำกาแฟเวลาที่เราไปตั้งแคมป์กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ผมพกไปเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะซึ่งก็เน้นอุปกรณ์ที่แบบใช้งานง่ายๆครับผมขนาดเล็กพกพาง่ายนั่นเองก็มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมอันนี้ เป็นเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องบดกาแฟนั่นนะครับผมเป็นของ Timemore นะซึ่งชื่อรุ่นนะครับผมก็จะเป็น C3 ESP Pro นั่นเองลักษณะหน้าตาของเขาซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายๆอันนี้ก็จะมีแบบข้อต่อนะทุกคนปุ๊บอันนี้เข้าล็อกแล้วก็สามารถดึงแล้วก็หุบลงแบบนี้ได้สะดวกต่อการใช้งานแล้วก็พกพาง่ายครับผมใช้พื้นที่น้อยนั่นเองในการพกพาแล้วก็เวลาการใช้งานนะทุกคนอันนี้พอเราเปิดขึ้นมานะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับใส่เจ้าเมล็ดกาแฟนะทุกคนอ่ะ พี่ฟิวโอเคอันนี้เอาไว้ใส่เมล็ดกาแฟนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ด้านในนะครับผมไอ้เจ้าตัวบดนะครับเขาก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็เก็บพี่กาฟิลไว้ข้างๆแล้วนะทุกคนก็มาดูกันต่อครับอันนี้อุปกรณ์ด้านใต้นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับเขาเรียกว่าเป็นที่ใส่กาแฟหลังจากที่บดเสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของเขาสวยงามมากจริงๆซึ่งสามารถเลือกคลิกได้นะในการบดกาแฟโดยปกติแล้วถ้าเกิดผมทำกาแฟแบบดริปผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 1.4 คลิกนั่นเองครับทุกคนเรียก 1.4 ไซเคิลนะมันจะเป็นรอบเนาะ แล้วก็ก่อนที่ผมจะใส่กาแฟเนี่ยผมจะเอาเมล็ดกาแฟมาใส่ตรงบริเวณนี้ก่อนเพราะว่าเราจะได้รู้ปริมาณว่าพอเราใส่ไปใช่ไหมพอเราบดออกมาเนี่ยมันก็จะได้พอดีเลยก็เราก็ค่อยเทเมล็ดกาแฟลงไปในนี้นะโอเคอันนี้ให้ดูหน้าตาของเขานะครับทุกคน ก็การเก็บใช้งานง่ายสะดวกเหมาะกับการไปตั้งแคมป์จริงๆครับผมเอาไว้ข้างๆก่อนทีนี้อุปกรณ์ต่อมานะครับผมที่เราใช้ เจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Moka Pot นั่นเองซึ่งอันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมลักษณะหน้าตาของเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็จะเป็นแก้วนะครับผมสำหรับใส่กาแฟหลังจากที่น้ำเขาระเหิดขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้เป็นแก้วแล้วก็ชิ้นต่อมามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอถอดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่อนำน้ำเนาะให้ที่เขาระเหยขึ้นก็จะไหลตามท่อแล้วก็ออกมาแล้วก็มาใส่กับแก้วตัวเมื่อกี้นะทุกคน อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวกรองนะครับทุกคน พอเราบดกาแฟเสร็จใช่ไหมเราก็กาแฟใส่ในนี้ให้เต็มเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับใส่น้ำครับผมซึ่งเหล็กตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ บอกระดับน้ำของเราเราก็จะใส่น้ำที่ประมาณระดับนี้เนาะแล้วก็เอากาแฟที่เราใส่เสร็จแล้ว ปุ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็ไขเข้าทีนี้เราก็เอาไปตั้งน้ำได้เลยนะทุกคนกับเจ้าตะเกียงหรือเตาแก๊สอะไรของเราก็ได้นะไม่ใช่ตะเกียงเดี๋ยวเขาเรียกว่าเตากับเตาแก๊สไฟฟ้าเนาะเอาไปตั้งได้เลยแล้วพอเวลาน้ำมันระเหิดขึ้นนะทุกคนตรงนี้มันก็ จะมีน้ำกาแฟของเราไหลออกมานั่นเองก็ใช้งานง่ายครับผมแล้วก็สะดวกนั่นเองขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เซตสำหรับดริปกาแฟของเราซึ่งก็จะประกอบไปด้วย อันนี้ด้านบนเป็นฐานสำหรับรองใส่ไส้กรองดริป อันนี้ก็จะเป็นสีแบบสีธรรมชาตินะทุกคนผมจะใช้แบบสีธรรมชาติซึ่งเบอร์ก็ขึ้นอยู่กับขนาดเลยเนาะโอเคอันนี้ก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะครับผมไส้กรอง ส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็น โถสำหรับใส่น้ำเนาะเหมือนเหยือกใส่น้ำหลังจากที่เราเทน้ำร้อนนั่นเองก็อันนี้ราคาไม่แรงนะซื้อจากร้านญี่ปุ่นมือสองมานะครับผม ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นกานะครับอันนี้ได้มาจากของ Amazon นะครับทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์นะ เราก็ซื้อมานั่นเองจากของ Amazon อันนี้ก็จะเป็นฝาแบบนี้ จุน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับทุกคนพอใส่น้ำร้อนก็ เราก็มาเทใส่กับกาแฟอีกรอบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแก้วที่เราซื้อจากร้านไดโซในเซ็นทรัลนะทุกคนเหตุผลที่เอาเจ้าตัวนี้มาก็คือมันสามารถทนต่อความร้อนได้อย่างดีเลยเป็นแก้วแบบสแตนเลสอะทุกคน เวลาเจอน้ำร้อนใช่ไหมมันถามว่าร้อนไหมมันไม่ร้อนนะมันจะออกแนวอุ่นๆแต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำที่ไม่ได้ร้อนมากก็คือ กันความร้อนได้อย่างดี เนาะแล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายสีเป็นแบบสีสแตนเลสสวยงาม ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับผมสำหรับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช้อนแบบเป็นพ็อปเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเป็นช้อนแบบเป็นไม้เนาะแล้วก็เอาไว้ตักกาแฟได้ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะได้แถมมากับเซตของ เครื่องบดกาแฟที่เป็นของ Timemore นะทุกคนเอาไว้ปัดพวกผงกาแฟได้นั่นเองครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ดริปกาแฟเวลาไปแคมป์ของผมนั่นเองครับผมของเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างครับเวลาไปตั้งแคมป์กันมีอุปกรณ์อะไรอยากมาป้ายยาเราก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอ่านแล้วก็ไป search ดูนะเผื่อแบบโอ้โห โดนป้ายยาขึ้นมาก็จะอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาอีกนะตอนนี้ก็พยายามเล็งไอเขาเรียกว่าเครื่องต้มกาแฟนะทุกคนผมก็ไปดู อะไรนะเขาเรียกว่า SP 300แต่กำลังดูอยู่ว่ามันประมาณไหนนะครับทุกคนยังไม่ได้ดูรายละเอียดที่แน่นอนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยพาผมไปถึง 10,000 Subscribe ทีนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนตั้งแคมป์นะครับมาลุ้นกันว่าผมจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม